การลำศิลาเลืออาทิตย์เผยเบิกป่าจะหนีพ้นเป็นแสง
จำไม่ได้
เราพ่อเมื่อป่าสว่างแจ้งเข้าควางไว้ควัน กาว่าวอน
เอาน้ำดี
พุทโธขันตัน
โอ้ย
และฉันผู้ลำก็หิวลาทั้งหิวนอนกะแจมเมื่อยลมโบกเชยพัดเยยแจมหอนกะท้อกัน ละลังคนเด้
มาได้แล้วนะ
อยอดสะบันวันไม่สิไกลนี้ถ้าหากมีงานหลังระบางงานจังไปจาง
กินลงไป
สตังเงินเคยอ่อ
ปวดเหี่ยวเลย
เจ้าเป่าราคาเบานิดน้อยว่าเต็มร้อยดอกแค่ซอง และเก็บค่ารถค่าร้องเพียงแค่กะทีเดียว บาทหาเที่ยวทั้งเห็นพบกันว่าท่านคุณ หากคุณลุงมีงานหน้าไปหามาบ่เอาค่ะเขาดียาถือไว้เข้าหน้าบ้านหาลืม แล้วปากความฮักให้ปื้มสองฝ่ายพอเป็นลางแสดงความจงรักนับถือกันไว้ แล้วเอาไปดนมันสิเยินเพิ่นลามแดดสิแก่ ละขอรังเด้อ พ่อแม่ ละขอลา เด้อ พวกพี่น้อง ชลาแล้ว ให้อยู่ดี นะเป็นนะ โอ้ยน้อง คนงาม
ไปจับไอติม
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฟังโดดลำลองลำลายแบบนี้ม่วนหลาย
แล้วก็บ่ได้รับต้นเลยค่ะ อันนี้เครื่องก้อนเพราะว่าจำบ่ได้แล้ว
หลายพี่น้อง
ผู้หญิงยังอ่อน
ว่าคนชิงลูกเลย ม่วน
ปวดขี้
บ่ได้บ่ได้
เสียงหมอลำเนาะ
แบบว่าแบบสมัยเก่าเนาะบ่ได้รับบ่ได้ฟังโดดนี่หาฟังยากพี่น้องแล้วคนรุ่นใหม่ซุมื้อนี้ที่สิสืบสานนี่
เสียอยู่ผู้เดียวเอ้ยสองคนสองคนในโลก
อันนี้คือน้องบอมเด้อพี่น้องบ่แม่นน้องแบม
บอกคู่เพิ่นสิว่าเฮาเก่าฉันเด่นแล้วอยู่ผู้เดียว
น้องบอม บ่แม่
เสียงมันแบบอันนี้
เฮ้ยเบิ้ลพี่ผู้ใดไม่ง่าย
แม่ใส่ถ้วยโฟม
มันเป็นเสียงหมอลำ
พอดีมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก็เลยลำลองลำลายพี่น้อง
แม่ใส่ถ้วยนี่บ่
บรรยากาศ
เดี๋ยวดูเอามาคืนได้บ่ค่ะ
ฝนตกพี่น้อง แต่ที่ไทยพี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆน้องบอมน้องแบมพี่น้อง
เจ้าอยากเบิ่งหลายแล้ว
มีหลายอันหลายวาดเด้ที่เพิ่นล่ำ มวนพี่น้องก็ได้กับคอมเมนต์ในเด้อเป็นยังไงเป็นจากฟังบอพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อหลังเอาแค่มา
นะครับของน้องตันแล้วก็ น้องบอมนะครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะครับ รอทุกกำลังแรงใจมือนี้ที่มาสำหรับที่เฮาก็ทำการแสดงอยู่ที่
บ้านเสือโก้กตำบลเสือโก้กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ไปเอาบุญบังไฟน้ำกันได้อพี่น้องแต่จะเป็นบุญบังไฟเนาะ
มันจะได้เล่นต้มบ่
อย่าฟังเลยค่ะ
อย่างอีก
นี่คือมวยแห้ง
เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สนิทสักวันเดี๋ยวจะพบกันคลิปหน้าครับ
คนบาสิแลนด์นี่จ้ะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ลงครับพี่น้องครับ
เออไปต่อไปต่อ
เออเอาไหม
ผมไปแล้วมันอยู่นี่
พระเอกเปียกร้องมาเนี่ย
โอ้
ขอลำลาแล้วใบสะเบนยังอ่อย
โอ้ย
แต่เบาได้ก็เป็นบุญอยู่ลูกเอ้ย จะลองถอยแม่บ้าน
ลำบอท่านได้ ลำบอท่านได้ปิ่นกับ เอาลำแบบนี้ให้น้องฟังกัน
เพิ่งมาเมษาไกลไปแล้วปึดสภาบัดมาต่อฝนตกลงจากต้นใบหญ้ามันเปียกดาก
เออยังเข้ากัน
ฮะ ปล่อยให้ว่าพุ่งเองนี่นี่
ใบหญ้ากระปงมา พวกเจ้าหน้ากระเตรียมไว้ถึงไทยกับคาดปั่นเสือกไว้สิไทยดันโลดนา เสียงแก่จ้าคนเฒ่าสูง
โอ้ยนี่เกี่ยวจากหัวน้ำแข็งหลายๆนี่
จำบอกลูกบ้าน
เติมน้ำซิปโลด
ผู้ตา
เพชรกระสิเพชรโพด
เตรียมไว้
นี่คือเอาหลอด
เอาเลือไก่ เบิ่งข้างไก่ขันมันสั่นทีลีทีลีปีนี่สิบ่ดีขันปีใดข้างไก่โค้งยาวยาวคือเกี่ยวพอเขาจำบอกไว้ปีนั้นจังสิดี มาเสียที แต่ผู้หน้าไก่บานผัวเมียเดียวเรียกลูก ขึ้นไปหน้าผัวไปก่อนไปไถหน้าขาดไปทาผัวได้เจ้าเรื่องงาน เมียบักหำอยู่บ้านกับเฝ้าตื่นคือกัน หาเอาฟืนมาดังไฟเป่าผู้ถึงผู้ จังหวะ
เริ่มแล้วเริ่มบัดนี้หาก่อนลำ
เว้ยเว้ยเว้ยลูกแม่แม่บักหำปัดเป่าเอาน้ำมาใส่มวยน้ำหวดแล้วเอาเขามามาเศร้าสองมือจับหวดมาสุกหมอ เสียงลูกอ๋อเอไห้ไว้ไว้ก้อยลูกแน่แม่บัดหำปัดเป่าเอาน้ำมาก้องจอง ตักปลาแดกใส่ถ้วยเกลือตืมแถบน้ำสิได้ไปหน้าซีพอบักหำไปแล้ว ยังวะ โอ้ยเมื่อกี้จำได้ยัง
กระโดดเนาะ โบกมีหมูกมีโบย
คนละก่อนคนละก่อนอะไรก่อนเนี่ยผมเพ่งแต่มันสิวาดเองเนี่ย
น้องกับมวย
แม่นโอ้ยป่าเอ้ยป่าห้องสวยคือสิรวยไปข้าวหนึ่ง กันสายแน่นบ่ขาดทางสิดึงทืม แม่นจ้องมาแม่นจ้องมาเอ้ยโอ้ย ลมพัดตองลอยลองมีค่าว่าโยพัดไว้หรือดูไรอยู่ไปตองคู่คืนแห่งตองแสดงแห่งนี่น้องฟังเสียงลมพัดตองตองไฟโบกพี่โว ฟังเสียงลมพัดตองตองผู้ โวกวิเวกโจกเจกน้ำล้นตองฟ้าตั้งที่เพียงวังพ่อปันกันกับเจ้า ยิ่งไหลใจถึงสู่ปล่อยความหวานปันน้ำอ้อยใจนั้นพะเลาขม ฝนตกมาไกลเป็นเลี่ยงฝนตกแห้งไปข้าวหนึ่ง คาดบ่ถึงว่าสิได้ไก่สู้สิดีนา ว่าลาเด้อ ขอบคุณครับ
มันคือสิบอกบ่ยากเนาะ เอาให้มันได้
ฮะอันไหน อันไหนเอาอะไรวะ
ฮะ
อันไหน
กำลังมวนเนาะ
เอามันเหลือใจก็ที่เลยไปเรื่อยๆเนาะ
ใกล้แล้ว
ลำยัง
เอามาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม
แล้วเตยตรงไหนเตยตรงล่ะ
อีต่อดอก บ่เป็นตาได้ดอกนางกูว่าเสียง
มือสีลำทั้งสั่นผู้หันลงมาเจ้าทั้งลองทั้งลองผู้ทั้งลองทั้งลองเมือสีลำลองเลี้ยวเข้ามาเตยเจ้าใส่แขนเจ้าผู้น้อย ดองแดงเจ้าพักแวนคือคำแม่นมักสาวหมอลำไอสิพาดอกเมื่อบาน สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะฉันขอลาท่านผู้ฟังให้สุขี มีมังลำรวยผู้เงินทองหมู่ญาติพี่น้องได้มาร่วมสืบตำนาน ศิลปะดนตรีอีสานศิลปะดนตรีอีสานนี่คือตำนานของแผ่นดินไทย เอาเสียงพิณเสียงแคนฝากไว้ เสียงลำเสียงแคนฝากไว้ฝากในใจพี่น้องทุกท่านครูอาจารย์ศิลปินพื้นบ้านพระคุณผ่านช่วยส่งเสริมอ้อยนั้นละนากันวันไหนนาละนานวันไหนนาฉันขอลาไปแล้วลูกหลานขอลาก่อนเดือท่านก่อนเดือท่าน
8 นาที
ขอบคุณครับ พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แปดยัง พอแล้ว